แหลงใต้ใครว่ายากนะคะ มาแลคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชวนแหลงใต้กันแล้วค่ะ วันนี้ชวนแหลงคำว่า ชาด คำว่าชาด ชาด ชาดนี่แหละ คำว่าชาดในภาษาใต้นะคะ เป็นคำอุทานค่ะ ใช้ประกอบกับคำอื่นๆค่ะ ใช้ในการขยายคำ วางข้างหน้าก็ได้ ข้างหลังก็ได้ค่ะ เป็นคำที่เราต้องการเน้นนะคะ คำว่าชาดในภาษาใต้นะคะ มีความหมายเหมือนกับการแสดงความแปลกประหลาดใจ หรือว่าความผิดหวังที่เราเหมือนกับว่าไม่เป็นดังที่คิดนั้น ภาษานะคะ ชาดในภาษากลางก็เลยแปลว่าแหม ตัวอย่างเช่น ชาด เฮ้ รถจากัวร์ชาดที่จอดหน้าบ้านเรา สวยจัง สวยจัง อืม ก็คือแหมรถจากัวร์ที่จอดหน้าบ้านเรา มันสวยมากๆเลย สวยมาก แหมมันสวยมากประมาณ หรือตัวอย่างเช่น ชาดและคืนแลบอล โอ้ย แมนยูไม่น่าแพ้เลย ถูกลิเวอร์พูลจัดเก้าตูไปสามตู ชาด ชาด ไม่น่าแพ้ อืม ตัวอย่างนี้ก็คำว่าชาดนี่ก็คือแบบว่าเป็นผิดหวังอะ แหม ไม่น่าแพ้เลยประมาณนี้ค่ะ เป็นชาดที่แสดงถึงความผิดหวังค่ะ แหม ไม่น่าแพ้เลย ถ้าชอบคลิปแหลงใต้พันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์มั่งนะคะ จะได้แหลงใต้กันชัดเปรี๊ยะไปเลยค่ะ แหลงใต้มันไม่ยากค่ะ ฟังบ่อยๆ ฟังบ่อยๆ ได้เมียใต้แม่น